ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าปีใหม่นี้
ฮะ
คุณผู้ชมไปไหนเอ่ย
ปาร์ตี้เขาดาวเนี่ยถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนนี่เลยครับผมแนะนำเลยพี่
เอ่อ ขอเชื้อเชิญนิดนึงนะฮะงานเขาดาวที่
ครับ
Central World
ครับ
ปีนี้ชื่อว่า AIS Bangkok Countdown สองพันสิบหก นะฮะต้องบอกว่ามหกรรมความสนุกสุดหรรษาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่สามสิบวันที่ สามสิบเอ็ด อย่างเดียว
จ้ะ
มีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ ที่ลานหน้า
อ่า
Central World คอนเซปต์คือ AIS Digital Playground นี่พี่แอล AIS อยู่ด้วย
อ่าพี่แอลครับผม
ข้างหน้านี่นี่ในงานพบกับเกมดิจิตอลล้ำๆและของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นใจ Adventure นะครับ เกมปั่นจักรยานผจญภัยนะครับไปในดินแดงลิง ลิงจ้ำจ้ำกับน้องอุ่นใจนะครับเพื่อลุ้นรับของขวัญพิเศษ
นี่
หรือว่าร่วมสนุกกับเกม Crazy Dance Coach โดยมีน้องอุ่นใจเป็นผู้นำเต้น
ครับ
เพื่อเป็นการซ้อมท่าเต้นสำหรับวันเขาน์ดาวน์เพราะว่าระหว่างเต้นเนี่ยจะบันทึกเป็นคลิปสั้นๆ
ฮะ
ความยาวก็ประมาณ ห้า นาทีเนี่ยนะครับ เพื่อให้ลุ้นนะฮะ สามารถที่จะแชร์คลิปของตัวเองได้ด้วยนะครับ
แน่นอนนะครับผมและยังมีเกมนะครับป๊อปคอร์นนะครับแคมป์นะครับผมป๊อปคอร์นแคมป์นะครับเป็นเกมกิจกรรมรอบกองไฟนะครับผ่าน
อ่า
media ล้ำๆนะฮะที่จะเชื่อมต่อกันระหว่างโทรศัพท์มือถือกับจอที่เล่นเกมนะครับ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมโดยให้ผู้เล่นนะครับเร่งไฟให้ร้อนๆนะครับเพื่อทำให้ป๊อปคอร์นเนี่ยสุกพร้อมเสิร์ฟนะครับ
อ่า
ถ้าภารกิจสำเร็จนะฮะก็รับป๊อปคอร์นแสนอร่อยไปทานได้เลยนะครับทันทีนะครับ
เออดี
พิเศษวันนี้นะครับวันนี้นะครับฟังกันดีนะฮะยี่สิบห้าธันวาคมนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับพบกับนักแสดงจากฮอร์โมนสามนะครับแพรวาแบงค์และสกายนะครับผมที่จะมาแจกความสดใสน่ารักนะครับให้กับคุณผู้ชมนะครับที่ไปในงานนะครับผมสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยมีใครมาบ้างครับพี่
อ่ะ สามสิบเอ็ดธันวาคมวันเคาน์ดาวน์คุณผู้ชม
ครับ
นะศิลปินเยอะมากนะครับ
ครับ
มีทั้งบอดี้สแลม ออฟปองศักดิ์
พี่ตูน
ป๊อปปองกูล
โอ้โห
เดอะสตาร์สิบเอ็ด เจตเซตเตอร์
ฮะ
เจมส์จิรายุ
เอาแล้ว
อเล็กธีรเดชบาสจุฑาวุฒิโพยมันยาวเหลือเกิน
ครับ
สนยุคเกรทวรินทร์เนี่ยพร้อมแจกตุ๊กตาอุ่นใจเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุก คน ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับนี่
โอ้โหงานดีๆแบบนี้ไปแน่นอนครับพี่
และถ้าเกิดว่าคุณ รู้สึกว่าไปไม่อยากจะฟังเสียงเพลงนะครับไปดูพิธีกรได้ครับคุณผู้ชม
ครับ พิธีกรหล่อครับพิธีกรเก่งด้วย
ต้องขอบอกเลยว่าปีนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
ที่จะได้มีโอกาสเป็นพิธีกรงานเคาน์ดาวน์ที่ Central World
โอ้โห
ไม่เคยจัดมาก่อน อยากให้คุณผู้ชมไปหน่อย
ดาราเยอะนะระวังประกาศผิดนะ
โอ
อ๋อค้นละอันกัน
อันนี้กลัวสุดๆเลย
อ๋อครับผม
และยิ่งตอนที่นับถอยหลังอ่ะสิบ
เออ
เก้า แปด เจ็ดแล้วก็ยังถามว่าพี่มันต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
เออ
เออเขาบอกว่าภาษาอะไรก็ได้ขอให้เขาดาวให้ได้แล้วกัน
ครับผม
เออผม
ว่างๆเดี๋ยวผมไปด้วยเพราะว่าปีใหม่ยังไม่มีแผนไปไหน
เจอกันหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์คือวันที่สามสิบเอ็ด
ครับผม
นะครับคุณผู้ชม แล้วไปแล้วก็มาทักทายกันด้วยนะครับเนี่ย
ครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย